ฟัง ฟังไปแล้วก็เบาไปด้วยอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ ก็เลยแบบเข้าใจว่าที่เราโง่เนี่ย ตอนแรกก็กลัวเข้าใจว่าเราโง่แล้วคนอื่นจะคุยคนอื่นไม่รู้เรื่อง เราโง่กว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วมัน มันเบาแบบสบายกว่าที่เราฉลาด
ใช่ ไม่ต้องกลัวคนอื่นจะไม่รู้เรื่อง ถ้าเราโง่แล้วเนี่ย มันเบาสบาย เพราะเราไม่ต้องการรู้เรื่องอะไรเลย นั่นมันเบาของเรา แต่คนอื่นจะรู้เรื่องไม่เรื่อง มันเรื่องของเขา
กลัวเขาก็มองเราว่าเราโง่ แต่เราเบาสบายดีกว่า
ใช่ โง่แต่มันสุขอะ ฉลาดแล้วมันทุกข์ โยมจะเลือกสุขหรือโยมจะเลือกทุกข์ล่ะ โง่แต่อิสระ ฉลาดแต่แบกไว้หมด มันเรื่องของโลกทั้งหมดไปแบกทำไมความฉลาด ต้องใช้ความจำขนาดไหน
แต่เราก็ยังอยู่กับโลกได้ อยู่กับทุกคนได้ใช่ไหมแบบไม่ต้องไปอยู่กับว่า
ถึงเวลามัน ถึงเวลามันฉลาดเอง ถึงเวลามันฉลาดรอบรู้เอง แต่มันโง่อยู่กับปัจจุบัน เมื่อมันโง่ปัจจุบันแล้ว เวลามันรับรู้ มันเห็นธรรมชาติหมด เพราะมันวางแล้วถึงสัญญา เหลือแต่ปัจจุบันของสดๆเท่านั้น ไม่ต้องกลัวจะอยู่ไม่ได้หรอก กลับเป็นสุขด้วยซ้ำ สำหรับคนที่โง่เป็น คนฉลาดต่างหาก คนฉลาดต้องใช้สังขารเยอะ คนฉลาดต้องใช้สัญญาเยอะ ต้องใช้เหตุผลเยอะ ต้องใช้คำอธิบายเยอะ ต้องปรุงแต่งเยอะ ใช่ไหม ในเมื่อเราต้องปรุงแต่งไม่หยุด เพราะความฉลาดของเรา นั่นแสดงว่าคนโง่แล้ว อวดฉลาด แต่เอาความโง่ออกมาแสดงให้เห็น
เขาก็ฉลาดแต่เรื่องทางโลกทั่วๆไปอ๋อ
มันฉลาดแต่เรื่องโง่ๆไง แต่ไอ้เรื่องฉลาดแล้วมันปล่อยวางเนี่ย มันฉลาดไม่เป็น
ไม่ อื
ฉลาดเอาออกอะ
ม ไม่มีใครบอกก็ไม่รู้นะคะว่าต้องต้องวางอย่างนี้
ฉลาดเอาออกไม่เป็น
ต้องเบาใช่ ไม่เจออาจารย์ไม่รู้
แต่มีแต่ฉลาดเอาเข้า แล้วมันหนักไหมล่ะ นะ
มันเบาจริงๆค่ะ
อืม นั่นแหละ
มันฉลาด
พอมันโง่แล้วเบา
เบาจริง
งั้นไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเป็นอะไร เพราะมันไม่มีอะไรให้เป็นอยู่แล้ว
ก็ตั้งแต่เกิดมาก็ทุกคนก็จะสอนให้เรียนตรงโน้นตรงนี้นั่นเรียนเรียนเรียนไปให้มันฉลาดเป็น
นั่นมันโลกเขา
แล้วมันถึงจะอยู่กับเขาได้อะไรเงี้ย
เห็นเรียนไหมล่ะ ตั้งแต่ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์
ไม่
รองศาสตราจารย์ เป็นมาหมด พวกนั้นฉลาดไหมล่ะ
เพื่อที่จะอยู่กับข้างนอก
มันฉลาดแต่เรื่องจำ
ใช่
แต่เรื่องตัวเองกับโง่ เพราะไม่รู้จักตัวเอง ยิ่งฉลาดมาก เรียนสูงมาก ทิฏฐิมานะ ยิ่งปิดทับไปหมด
ใช่ค่ะ
มองคนอื่นโง่หมด ใช่ไหม
แล้วแล้วคนพวกนี้ก็น่ากลัวนะคะ ถ้าเราไปอยู่ เราไม่ฉลาดอย่างเขาก็น่ากลัว
ขนาดนั้นยังน่ากลัวแล้วเราไม่น่ากลัวกว่าเลยที่ไปฉลาดรอบรู้หมดอ่ะ แล้วเราก็แบกไว้หมด คนโง่ต่างนะที่รู้จักเอาออกและเบาสบาย ที่ออกเบาสบายไม่ใช่คนโง่นะเพราะเขาฉลาดที่จะเอาทุกเอาทุกอย่างออกไปจากความรู้สึกของเราเหลือแต่รู้โง่ๆนี่ก็เรียกว่าฉลาดในในเรื่อง ที่อิสระ แต่คนฉลาดเอาเข้ามานั่นแหละ มันฉลาดในความ แบกหนัก อะไรก็มาถมหมด
เพราะเพราะเพราะไม่รู้นะคะเพราะเขาไม่รู้ว่า มีวิธีแบบนี้
เอาวิชาตัวเดียวเอาวิชาตัวเดียวคิดว่าสิ่งที่
ใช่เพราะไม่รู้
เขาเรียนรู้ที่เขาจำมาทั้งหมดเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดในโลกใบนี้สังคมเป็นอย่างนั้น อวดฉลาดพูดได้เยอะจำได้เยอะอธิบายได้เยอะ ที่ไหนได้มาจากสมองทั้งหมด มาจากความจำทั้งหมดที่แบกไว้ไม่รู้กี่ตำรากี่ตำรา แต่ไอ้รู้ตัวเนี้ยมันฉลาดเพราะมันไม่เอา
ใช่ค่ะ อืม
ไม่เอาอะไรเลย นั่นคือรู้ของผู้รู้อย่างแท้จริง เพราะมันฉลาดรักษารู้ให้เป็นปกติ รักษารู้ให้เป็นธรรมชาติได้รู้มันจึงเบาสบาย เหลือสักแต่ว่ารู้ซื่อๆรู้โง่ๆรู้เซ่อๆรู้เบาๆแค่นี้พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปอะไรก็อะไรเพราะมันไม่ได้เป็นอะไรต่อให้เรารู้ชัดมันก็ไม่ได้เป็นอะไร ต่อให้เราไม่รู้ชัดมันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วเราจะไปชัดเพื่ออะไรให้มันเหนื่อย จะต้องไปเพ่งจะต้องไปจับไปจ้อง ไปอะไรกันอะไรให้มันเหนื่อยทำไม
ไม่ต้องเลยค่ะ
ใช่ไหมล่ะ โง่ดีแล้วโยมโง่แล้วเป็นสุขถึงโง่แต่โยม
รู้ค่ะ
มีอะไรเอาได้อะ
ไม่มี ไม่ต้อง
ไม่มีเลยนะ เสียเวลาเปล่านะ
ค่ะ
ปฏิบัติมาต้องนาน โง่ได้ก็เบาแล้วโยม โง่ได้ก็อิสระแล้ว โง่ได้ก็คลายความยึดถือหมดแล้ว
เราไม่รู้เรากลัวจะโง่
ไม่ต้องกลัวคนก็ว่าเราโง่หรอก
โง่และสบายขนาดนี้
เนี่ยโง่แล้วมันสบายขนาดนี้รู้งี้โง่ตั้งนานแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
รู้อย่างนี้โง่ซะนานแล้ว
โง่ตั้งนานแล้วใช่ค่ะ
นี่แหละโง่ต่อไปแล้วกัน
สาธุค่ะ
โง่แล้วมันสุขก็โง่ไปเถอะ เป็นไงมั่งเข้าใจ
ครับนมัสการ
ฟังโยมเข้าใจไหม
ครับก็ รู้เท่าที่รู้ได้ครับก็ ไม่ไม่ต้องไปบังคับมันเงี้ยครับ ครับก็ปล่อยปล่อยมันก็ ประมาณเนี้ยครับ
เออมันสงสัยอะไรไหมล่ะ มันยังมันยังหนักหน่วงอะไรไหมเนี่ย
ก็เบาขึ้นครับโล่งขึ้นก็คือมันไม่ได้ไปทำอะไรเงี้ยครับก็คือ รู้เท่าที่รู้ได้เพราะว่ารู้มันก็รู้ของมันอยู่แล้วครับตามธรรมชาติเนี่ยครับ ก็
ถ้าเราไม่รู้มันมีไหม
อะไรนะครับ
ถ้าเราไม่ไปรู้มันมีไหม
ไม่รู้มันมันมีมันมีมันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับ
ไอ้สิ่งที่รู้อะมีอยู่ไหม แล้วเรารู้แล้วได้อะไรอ่ะ
ก็ มันก็ไม่มันก็ได้แค่รู้อะไม่รู้ว่าบอก
มีอะไรเป็นผลตอบแทนไหม
ก็เห็นธรรมชาติครับการเกิดดับความ
แล้วมันได้อะไรกับการเห็นธรรมชาติ
ก็ไม่มีใครเห็นครับ
ธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติแม้แต่ผู้เห็นธรรมชาติมันก็คือธรรมชาติ
ครับ ครับ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียรู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่าง
ครับ ครับ
เห็นก็ช่างไม่เห็นก็ช่างเข้าใจก็ช่างไม่เข้าใจก็ช่าง
ครับ
อยู่โง่ๆเนี่ยดีแล้ว
ครับ
โง่ๆมองโง่ๆมองเซ่อๆมองมาเบอเบาๆไป ต้องทำให้เบลอนะ
ครับ
เบลอแล้วเบาเบาได้อีก ยิ่งเบลอยิ่งเบายิ่งโง่ยิ่งเบาท่านต้องโง่เยอะๆอย่าเอาความฉลาดที่เรียนรู้มาทั้งโลกมาใช้
ครับ
กับการบัตรทิ้งให้หมดเพื่อความอิสระแห่งรู้เรา
ครับ ครับ
โง่ให้เยอะ
ครับ
อย่าหวังผลต่อการปฏิบัติอย่าหวังผลต่อการเรียนรู้อย่าหวังผลต่อการปฏิบัติเพื่อเพื่อเราจะได้รู้ทัน ไม่ใช่เลย
ครับ
เพราะมีใครรู้ทันหรอก
ครับ
อาการธรรมชาติเรารู้ทันไม่ได้ เพราะตัวผู้รู้ทันก็คืออาการธรรมชาตินั่นเอง ถึงรู้ไม่ทันก็คืออาการธรรมชาตินั่นเอง
ครับ ครับ
โง่อีกโง่ได้อีกนะ
ครับ
อย่าไปอะไรกับอะไรมันเลยเพราะมันไม่อะไรกับอะไรกับเราอยู่แล้วแต่เราจะไปอะไรอะไรกับมันล่ะ
ครับ
ไม่มีอะไรให้อะไรอยู่แล้วในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกรู้หรือผู้รู้ก็ตาม
อืม
ไม่มีอะไรให้อะไรเลยแล้วเราจะไปอะไรมันทำไม
ครับ ครับ
ปล่อยให้มันมีไปปล่อยให้มันเป็นไป
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่มีอะไรเลย มันมีก็ปล่อยให้มันมีมันเป็นก็ปล่อยมันเป็น เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้มันเป็นมันมี
อืมครับ
แค่นี้แหละ เราจะได้อิสระทันที
ครับ
หมดปัญหา หมดเครื่องพัฒนาการร้อยล้านแห่งรู้รู้จะได้อิสระขึ้น
ครับ
ทันทีทันใดเมื่อเราปลงทุระแล้ว
อืม
มันต้องปลงทุระตั้งแต่การปฏิบัติเลย
อืมครับ
ไม่ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้อง ไม่ต้องทำมันเบา แค่ปล่อยวางทุกอย่างมันเบาในตัวของมันอยู่แล้วในรู้นะ
อืม
ใช่ไหม
ครับครับ
เหนื่อยไหมกับการปฏิบัติที่ผ่านมา
ครับ
พอวางมันได้มันก็เลยสบายเบา
ครับ
เราเรียนรู้ได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรียนรู้ให้ผู้รู้มันเกิดปัญญาในผู้รู้เอง
ครับ
จนผู้รู้ฉลาดขึ้น ผู้รู้ฉลาดขึ้นไม่ได้หมายว่าผู้รู้เข้าใจทุกอย่างนะ
ครับ
ความฉลาดของผู้รู้ไม่ใช่เพราะความเข้าใจทุกอย่าง แต่เพราะว่ามันไม่เอาทุกอย่าง
ครับ อืมครับ
มันเหลือสักแต่ว่ารู้นี่ว่ารู้อย่างฉลาด มันไม่เอาทุกอย่างมันจึงโง่โง่
ครับ
นี่ผู้รู้ที่โง่เป็นอย่างนี้แต่มันเบาสบายในความเป็นผู้โง่ของผู้รู้นั่นเอง
ครับ
เอาใหม่นะ
ครับ
ปล่อยให้หมด นั่งตายนอนตายไปเลยไม่ต้องลดนะ ปล่อยกายให้มันกระเพื่อมเป็นธรรมชาติปล่อยลมหายใจเพื่อธรรมชาติปล่อยความคิด ปล่อยความรู้สึกให้เป็นธรรมชาติ ลงไปนอนตายดูนั่งตายเดินตายดู จะพบกับความอิสระมากกว่านี้อีก
อืม ครับ
ทิ้งทุกอย่าง ที่เราทำ
ครับ
ทิ้งทุกอย่างที่เราจำทิ้งทุกอย่างที่เราทิ้งเราคิดทั้งหมดทิ้งหมดเลยเหลือแต่รู้ตัวเดียวที่ไม่ต้องการความคิดความจำและการกระทำใดๆเลย รู้ซื่อๆรู้เซ่อๆรู้เบอเบอรู้เบาๆรู้โง่ๆแค่นี้แหละ
ครับ
จำไม่ได้แล้วกัน
ครับครับขอบคุณครับหลวงพ่อ
แล้วมันเบา เบาสบาย
ครับ
นะ
ครับขอบคุณครับ
ดีแล้ว
ครับ
ดีดี
สมรการอาจารย์ครับผมขอส่งการบ้านเมื่อวานนี้
อืม
ที่ไปรู้ซื่อๆที่ไปรู้ สดๆครับ
อืม
พอรู้สดๆมันเกิดอาการที่ว่าอาจารย์พูดว่า คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เมื่อหยุดคิดถึงรู้
อืม
อ๋อไม่เข้าใจอาจารย์เรื่องนี้ว่ามัน ถ้าเราคิดนั่นใช้ ในปัญญาสมองใช้สมองแบบมันก็ไม่รู้
ใช่
ถ้าเราใช้ญาณที่มันซื่อๆก็งง
คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดจะรู้
ครับใช้ญาณ
เมื่อเราหยุดคิดแล้วเราจะรู้ว่า ความคิดที่มันเกิดดับ
ครับ
อันเนี้ยยิ่งคิดยิ่งไม่รู้
ครับ
แต่ถ้าไม่คิดก็ไม่รู้แต่เบื้องต้นต้องคิด
ครับ ครับ
เพื่อเราจะรู้ความคิด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ให้มันคิดเราจะรู้ถ้าไม่คิดก็ไม่รู้
ครับ
พอมันนิ่งปั๊บไม่คิดเราก็ไม่รู้อะไรเลย
ครับ
เมื่อคิดจึงรู้ว่ามันคิด
ครับ
ใช่ไหม
ครับ ทีนี้มันไปอยู่อย่างหนึ่งว่า เออไปเห็นกอง ถ่านกับขี้เถ้าอยู่กอง ทีนี้ว่าถามเขาว่า อะไรที่มันเป็นเชื้อเรื่องอะไรพวกนี้ก็บอกกายเวทนากายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และตัวที่มันเป็นเชื้ออยู่เนี่ยแล้วก็ที่มันจะทำให้เกิดเปลวกับเพลิงอะไร กิเลสตัณหา ราคะโทสะ ก็เลยตัวนี้มันเกิดมาก็เข้าใจที่อาจารย์เทศได้ฟัง
อืม
นี่อยากจะถามอาจารย์ว่า จะ ทำวิธีการใดหรือดำเนินการไงที่จะให้ไอ้ กองถ่านกองขี้เถ้ากองนี้มันมอดหรือสลายไปเป็นธรรมชาติได้ แล้วก็ไอ้ตัวที่ว่ามันมาปุ๊บถ้าพัดออกมาปุ๊บมันจะมี ไอ้ภาวะที่ว่า ถ่านมันแดงขึ้นมาแล้วก็ ไอ้ตัวไอ้ตัวภาวะอะไรไอ้พวกไอ้ ต่างๆที่มันตกใจอีกมันก็เกิด เปลวกับไอ้นี้อีกทีนี้ว่าไอ้ตัวนี้มันใช่ไอ้ ตัวที่เป็นแรงกรรมแรงอดีตชาติอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ธรรมชาติทั้งหมด
อาจารย์
มันไม่ต้องจัดการ ตราบใดที่เรายังมีธาตุขันธ์อยู่ เราก็ต้องอยู่กับมันไป มันแก้ไขอาการไม่ได้แต่เรารู้จักมันได้ เรียนรู้ความเป็นจริงของมันโดยที่เราไม่ดำริท่านเอง มันจะทำอะไรให้เป็นอะไรไม่ได้เพราะ ธรรมชาติของเป็นเป็นเช่นนั้น แต่เรารู้ได้ ท่านเอง รู้ทุกอย่างที่มันมีมันเป็น
ดูแล้วไม่ไม่ไม่ให้ค่าให้ความหมายไม่จำไม่คิดแล้วก็ไม่
ไม่ดำริ
เอ่อให้เหตุให้ผลอะไรพวกนั้นถึง
ไม่ดำริมันต่อ เพราะมันมีค่าอยู่แล้วมันไม่มีราคาอยู่แล้วในสิ่งที่รู้ทั้งหมด
คือไม่ดำริตรงนั้นเห็นเห็นไป นั่นก็เกิดเกิดไป
สักสักแต่ว่า
สดๆสักว่าครับ
อย่างเดียว สักแต่ว่าอย่างเดียวพอ
ครับเข้าใจ
ทุกอย่างสักหมด
สักไว้อย่าง แม้แต่ของในกายที่เกิด สัก รู้
ใช่
เข้าใจได้สดๆนั้น
เราไม่ได้อะไรเลย
แล้วตรงนี้ก็จะไปเป็นภาวะที่ว่าที่เราอยู่กับโลกเปลี่ยนโลก ที่ทำไปตามโลกแล้วก็เห็นได้ เป็นภาวะความจริง มันจะล้างกันแล้วก็ตรงที่ทำไมกระเพื่อมแล้วตรงนี้ใช่ไหม
มันก็ธรรมดามันจะกระเพื่อมก็ธรรมดาของมัน
ที่หยุดกระเพื่อมหรืออะไรพวกนี้ ใช่แต่เราเราไม่ไม่ไม่ยินดีร้ายกับมันแล้ว
ใช่ มันต้องกระเพื่อมอยู่แล้ว
เราไม่ยินดีร้ายอะไรกับเขา
เพราะกายเรามีน้ำอยู่ในตัวเรามันกระเพื่อมอยู่แล้ว
ครับ
ใจของเราก็เพื่อมมันธรรมดาแต่ว่าจิตไม่ได้กระเพื่อม
ครับมันก็ไม่ไม่ยินดียินร้ายไม่กระเพื่อม
จิตมันมั่นคง
ครับผม
มันไม่กระเพื่อมแล้วทุกข์ไม่สะเทือนสุขไม่สะเทือน
ครับผม ครับครับสุขทุกข์
ไอ้สิ่งสะเทือนก็คือธาตุขันธ์ที่มันต้องสะเทือนของมัน
ดี ครับผม
มันไม่เข้าถึงข้างในแล้ว
ครับผมเข้าใจ
ไม่เข้าถึงใน
ใจ ครับ
ขอโอกาสครับผม เอาแล้วที่ทำมันมันทำถ้าเบอร์ก็ไม่ต้องทำอะไรหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อ ที่ผมทำมาก็ แค่ทำ <laughs> อ่าคือคือคือผม อ่าผมไปไปอยู่เงียบๆอ่าเอาตัวเงียบไปเงียบแล้วก็มาดูก็เห็นมันทำ ก็ดูมันไป ถ้าเบลอได้ก็เบลอได้ใช่ไหมครับพ่อเบลออีกได้ไหมครับ
อืมใช่ เบอร์เพื่อให้มันเบา
อ้าวเบลอให้มันเบาก็เห็นมันทำอยู่ก็เบลอไป
ใช่
อ่าก็แค่รู้ เท่านี้ครับหลวงพ่อ
ใช่ มีอะไรก็เบลอไปเบลอไปพอเบลอไปมันก็สลายไปเองเพราะเราไม่ได้น้ำหนักกับสิ่งที่ถูกรู้ได้ไง
อ๋อครับผม ครับผม
เมื่อมันไม่มีน้ำหนักมันก็สลายไปในที่สุด อุปทานไม่มีกับอะไรอะไรแล้ว เบลอแล้วมันก็เลยโง่อะไรไงพอโง่ก็เลยเบาสบาย
ครับโง่เลย เบอร์ ไม่มีอะไรเลยเบอร์
เบลออย่างเดียว
ครับผม อ๋อ
รู้ไม่ต้องการอะไรรู้แค่แค่เบลออย่างเดียวแต่เวลาใช้งานใช้ปกติเราก็กลับมาดึงมาใช้เหมือนเดิมสติสัมปชัญญะเหมือนเดิม
อ๋อเบอร์
แต่เราต้องการความเป็นอิสระเราเบลอออกเสีย
อย่างสมมุติว่าผมผมเห็นอ่า เห็น เห็นหู เห็นหูมัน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  มันดิ้นนะครับผมมันเป็นลักษณะว่าเป็นชีพจรเต้นตึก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 อย่างเงี้ยแล้วก็เห็นหัวใจเต้นตึกตึกเงี้ย ก็แค่เห็นแต่เบลอได้อีกเบลอเลยใช่ไหมครับผมไม่ต้องดูชัด
ต่อไม่เบลอมันก็หายอยู่แล้ว
ครับผม
ก็คือเบื้องต้นเราต้องชัดก่อน
ครับอืม
พอชัดแล้วเนี่ย มันจะเห็นสภาวะ
อืม
แต่ถ้าเราเบลอมามันจะเห็นสภาวะชัดกว่าเก่าอีก
อืม
ถ้าเบลอแล้วมันกลับชัดขึ้น เหมือนภาพสามมิติเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองไปเนี่ย ไปเพ่ง เห็นไม่ชัดหรอก เราจะทำไงต้องทำตาให้เบลอ กลับเห็นมุมของมันได้หมดในภาพสามมิติที่มันเจาะลึกอยู่ในภาพนั้น ใช่ไหม
อ๋อครับผม
สภาวะก็เหมือนกันหากเราไปเพ่ง ให้มันชัดมันไม่ชัดพอเห็นด้านเดียวแต่พอเรา ทำรู้ให้เบลอปั๊บมันเห็นสภาวะมันซ้อนกันอยู่หลายชั้นอยู่ในสภาวะนั้นๆ เห็นรายละเอียดของสภาวะที่มันซ้อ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 นกันอยู่ ไม่มีประมาณ เหมือนท่ามสามมิติ นะต้องขนาดนั้นเลย
ครับสาธุครับ
อืม
ครับผมไป
ขอโอกาสครับ
อืม
คือการปฏิบัติของผมเนี่ย ก็ดูมันไปเรื่อยๆมันจะเกิดมันก็เกิดของมัน มันจะดับก็เรื่องของมัน
อืมอืม
ก็ไม่ไปสนใจกับมัน
อืม
ปล่อยมัน
อืม
ก็ดูซื่อๆไปเรื่อยๆของมันครับ
ใช่ถ้าจับตัวซื่อได้แล้วมันเบาสบายยิ่งซื่อยิ่งเบายิ่งโง่ยิ่งสบาย
ครับ ครับผม อย่างนั่งฟังพระอาจารย์เนี่ย
จะ
ก็ฟังไปซื่อๆมันก็เบาสบาย
อืม
ครับ แบบนั้น
รู้ซื่อๆรู้โง่ๆมันเบาสบาย
ครับผม ครับ
พอเราต้องการการปล่อยวาง
ครับผม
พอเรารู้ซื่อๆรู้ครับมันปล่อยวางโดยธรรมชาติของรู้เอง
ครับ
โดยที่ไม่ต้องการเหตุผลใดเลยมันวางโดยทันทีเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
วางในขณะนั้นเลยโอ้เนี่ยวางของสด
อ๋อครับ ครับขอบคุณครับ
ๆดีนะ